สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังนะคะของเดือนเมษายนนี้ ความรักของคุณเป็นอย่างไร นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุน้ำหมดเลยค่ะ ในปักหลังนี้นะคะ พลังงานความรักของคุณ จะมีคนที่พยายามในความรักครั้งนี้มากขึ้น อ่า ก็คืออาจจะเป็นตัวเขานะคะ ที่แบบดูพยายามกับคุณมากขึ้น เอาใจใส่คุณมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกัน เงียบนิ่งกันไปนะคะ หรือบางท่านบางคนคือจบกันไปแล้วนะ คือเหมือนคนคนนี้นะคะ มีการได้รู้ใจตัวเองอะ เออ ชัดเจนในใจว่าคุณสำคัญกับเขานะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอะไรแบบนั้นนะคะ ในช่วงปักนี้นกมองว่าเขาจะมีการรวบรวมความกล้านะคะ อ่า รวบรวมความกล้าอยากจะแบบ take action ที่จะเข้าหาคุณแล้ว แล้วก็คนคนนี้มีพลังงานของการส่องนะคะ ส่องคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณอย่างมากมายนะคะ ยังยึดติดอยู่กับคุณนะ ยังไปไหนจากคุณไม่ได้ คนคนนี้ค่ะ นกรู้สึกว่าเขาจะเข้าหาคุณเร็วๆนี้นะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารจากเขานะ แล้วในในเวลานี้เหมือนตัวคุณเองก็กลับมาโฟกัสเรื่องการงานการเงินแล้วนะคะ คุณอาจจะมองเรื่องของความมั่นคงอนาคตของตัวเอง อยู่กับตัวเองได้ดีแล้ว มีความสุขกับชีวิตของตัวเองแล้ว แล้วคนคนนี้แหละค่ะ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมานะ มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ณ เวลานี้เขามองว่าในตอนนี้คุณดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เขาส่องคุณหนักมากจริงๆ แล้วมีความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจว่าคุณจะยังรู้สึกกับเขาไหมนะคะ นะ ตอนนี้กลัวที่จะสูญเสียคุณไปอย่างมากมายนะคะ ยังอยากที่จะแบบสู้เพื่อความรักครั้งนี้ ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปอะ นกรู้สึกว่าเหมือนเขายังไม่ยอมแพ้นะ อยากจะได้คุณคืนนะคะ ประมาณนั้น เนี่ย พลังงานของเขานะคะ ก็คือเหมือนกลัวนะคะ กลัวว่าคุณจะมีโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามา เขาคิดว่าแน่นอนอยู่แล้วนะ ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาได้นะ ตัวเขาเองเนี่ย เขาไม่อยากจบกับคุณนะ คนคนนี้ คนเก่าๆ อ่า พลังงานของการส่องค่อนข้างเยอะมากๆ เหมือนเขายังอยากที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะได้ไปต่อกับคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม เขาคิดถึงคุณมากๆค่ะ พลังงานของเขานะ คุณและเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันได้นะ อ่า ต่างกัน สาม ปี สี่ ปี หก ปีขึ้นไป เป็นการที่ อยากจะกลับเข้ามามีคอมมิตเมนต์กับคุณน่ะ เนี่ย เพราะว่าคนคนนี้เหมือนกับ move on จากคุณไม่ได้ ไพ่เก้าดาบนะคะ เป็นพลังงานของความคิดมาก คิดเยอะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณในช่วงเวลาที่ คุณถอยห่างหรือคุณไม่ได้คุยกัน เขาก็รู้สึกเจ็บปวดนะคะ กับการไม่มีคุณเขาถึงแบบอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้จนต้องกลับมาตามคุณนะคะ เนี่ย ต้องมาตามคุณกลับไปอะ พลังงานของเขาเจ็บปวดมากๆนะคะ เขา รู้สึกยังไง อืม รู้สึกผิดเนาะ เสียใจ เสียใจกับการที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณหรือไม่ใส่ใจคุณมากพอนะคะ เขาอาจจะสนใจเรื่องอื่นๆ มากจนเกินไป สนใจงาน สนใจสิ่งอื่น คนอื่นๆก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนน่ะ จนเขาไม่ได้สนใจคุณ ไม่ใส่จุน เอ่อ ไม่ใส่ใจคุณมากพอค่ะ นะ อืม เขาก็เลย อยากจะกลับมาง้อคุณ เขาจะมาง้อคุณนะ แล้วคุณจะเห็นถึงการง้อที่มันดูแบบ จริงจังมากๆ คุณจะเห็นถึงการพยายามที่เขาอยากจะเข้าหาคุณ อยากจะง้อคุณ อยากจะกลับเข้ามาใน ความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ อยากเคลียร์ใจ อืม แล้วก็การกลับมาของเขาเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนแล้วนะว่าเขาอยากมีคอมมิตเมนต์กับคุณ อยากที่จะชัดเจนกับคุณ เป็นพลังงานที่ ไม่ลังเลอีกต่อไปแล้วนะคะ คนคนนี้นะ ชัดเจนแล้วว่า ต้องการที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือมีความยากลำบากใดๆก็ตาม เขาเลือกที่จะไปต่อกับคุณนะคะ มาดูหน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ แล้วยังไงอีก อืม โอ้ย การกลับมาครั้งนี้ เขารักคุณจริงๆนะคะ คุณสามารถที่จะ เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ได้นะ อืม ขอดูความรู้สึกของคุณบ้าง เนี่ย เขา เขาจะเอาความจริงใจเข้ามาแลกนะคะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร เขารู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ นกรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ยังรักเขาอยู่ อืม เพราะว่าตัวคุณก็ยังไม่ได้เหมือนยังไม่ได้มีใครนะคะ ต่อให้จะมีใครเข้ามารู้สึกดีกับคุณ แต่คุณก็ยังรักคนคนนี้นะ คุณไพ่เก้าเหรียญเหมือนกับ คุณโฟกัสเรื่องงานอะ อืม ความรู้สึกของคุณนะคะ คุณ คุณถอยห่างจากเขามาเนี่ย คุณกลับมาเยียวยาตัวเอง คุณทำให้ตัวเองมีความสุข มีความสบายใจนะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนคุณปล่อยวางเรื่องราวของเขามากขึ้น แล้วคุณก็มาโฟกัสเรื่องความสำเร็จ ในชีวิตของคุณซะมากกว่านะคะ ขอดูแนวโน้มหน่อย แปดถ้วยนะคะ เดวิล เรารู้สึกว่าเขาจะทิ้ง ทิ้งสิ่งที่เขาเคย เคยมีเคยเป็นนะคะ ที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้นะ อะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรคเนาะ เขาก็น่าจะแบบ ถอยห่างจากสิ่งนั้นมานะคะ เพื่อที่จะมามีแค่คุณเท่านั้น โฟกัสที่คุณนะ เนี่ย ถ้าเกิดเขามีตัวเลือกนะคะ มีใครมากมายอยู่ในชีวิตของเขาเนี่ย เขาก็จะถอยออกมานะคะ เขาจะมาผูกมัด กับคุณเท่านั้นนะคะ เพราะว่า เออเหมือนกับคนคนนี้ เขาไม่เคยที่จะตัดใจจากคุณได้นะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่แฮงแมนหรือว่าเดวิลก็ตาม นกรู้สึกว่าเขาอะปรารถนาคุณมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะทิ้งทุกอย่าง ที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้ไป เพื่อที่จะมาจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณเท่านั้นนะคะอ่า ขอดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาวธาตุน้ำ ไพ่อยากบอกอะไรคะ หนึ่งดาบ แปดไม้ อ๋อ การติดต่อสื่อสาร สามถ้วย บางคน move on แล้ว นะคะ อืม บางคน move on แล้ว ก็คืออาจจะแบบติดต่อมาคุณคุยได้นะ แต่คุณไม่กลับไปนะคะ ในบางท่านบางคนนะ แต่พลังงานที่แบบ จะไปต่อได้ไหม มีนะคะ แต่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองมากพอนะคะ ที่จะแบบ ชนะใจคุณได้ ที่จะทำให้คุณรู้สึกไว้วางใจเขาได้ อันเนี้ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้เช่นกันนะคะ แต่คนที่แบบเลือกที่จะถอดใจ เลือกที่จะไม่ไปต่อเนี่ย ก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่า แล้วแต่บางสถานการณ์นะคะ อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้รู้สึกกับเขา อย่าง อย่างนั้นแล้ว หรือว่า คือเราไม่อยากที่จะไปต่อ มีนะ ในจำนวนคนที่เข้ามาดูคืออาจจะมีคนที่เลือกที่จะไม่ไปต่อนะคะ เอ่อ เขาอาจจะมาช้าเกินไปก็ได้นะ แต่คนที่ได้กลับไปรักกัน ก็มีพลังงานนั้นเช่นกันนะคะ ก็ดูเอานะว่า เอ่อ คุณอยู่ในพลังงานไหนนะคะ เดี๋ยวนกขอดูเพิ่มนะ ขอดูไพ่ห้าดาบสิ อืม King of Wands The Empress แต่คนคนนี้นะคะ ใน ในกรณีที่แบบว่า จริงๆอ่ะ นกรู้สึกว่าเขาอ่ะ จะทำสำเร็จนะ กับการที่เขาง้อคุณหรืออยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ นะ คนคนนี้เป็นพลังงานของการที่แบบ อยากจะทำอะไรก็จะทำให้ได้อะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาก็จะทำให้ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนกมองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะว่าคุณจะใจอ่อนและคุณจะให้โอกาสคนคนนี้นะคะ นะ จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุน้ำทุกคนมีความสุขในความรักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ